สวัสดีครับ โยอีสานสกลาววันนี้มา ดักปลาซิวครับ ดักด้วยตุ้ม อันนี้ครับ ที่ดักกุ้งดักปลา คอนโดดักกุ้งนะกุ้งก่อน ว่าจะเอามาดักปลาซิวขออนุญาตเปิดแมสครับ มาลองดักปลาซิวที่บ่อนี้ครับบ่อที่เรา มาดักกุ้งเรื่อยๆครับ เราก็มาดักตอนกลางวัน เรามาดักปลาซิวครับลองดูยังไม่เคยดักเลยบ่อเนี้ย ยังไม่เคยลองดู ว่าจะมีปลาซิวเข้าไหมดักก็ดักด้วยเหยื่อ อันนี้ครับ เหยื่อตกปลาไผ่เขียว กับนมแมวแล้วก็ลำอ่อนครับ สามอย่าง มาลองดูครับ ยังไม่เคยดักเลย มันจะเข้าไหม ลองดูช่วงน้ำเยอะๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว ไม่มีเวลาครับฝนตกบ่อยเกินไปพาหลานมาด้วยสวัสดีค่ะ ออมแอม ไปตามเลยครับเนี่ยก็มาดักประมาณกี่หลัง8หลังครับ1 2 3 4 8หลัง พังไป2หลังแล้วครับเสียไป ลวดมันหัก มันจะเข้าไหมเนาะสาธุเกาะตุดด้วยกันต่อปลาซิว นี่ครับมัดเหยื่อไว้ตรงกลางเลยไม่ได้ห้อยเหยื่อทั้งบนครับ มัด ที่การดักก็ ดักน้ำลึกเลยไม่ได้ดักน้ำตื้นครับ เนี่ยดักแบบนี้แหละครับ มันจะเข้าไหมมันมาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ก็ทุดกันเดียวก่อนเจ้า ต่อปลาซิว มันมาเด้อปลาซิว หลายคลิปหลายตอนไม่ได้ทำคลิปเลย ออกมายากครับ ตามครับเหลือน้องครับ มัน7หลัง นี่ก็วันที่23ครับ23ตุลา ไป เชือกยาวเกินไป พัน ไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่เหรอ ตรงนี้แหละ มัดต้นไม้นี่เลย มีแตนไหมแตนลาม มัน ดักไว้ตอนกลางวันมาแต่เช้ามืดเลยครับโอ้มาแต่เช้า7 โมง ดักไว้ห่างๆหน่อยครับ หนึ่งหลังสองหลังสามหลัง สามหลัง เดี๋ยวจะดักให้ดูแค่3หลังพอครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป วิธีการดักก็ประมาณนี้แหละครับ แค่ลองมาดักดูตอนกลางวันดู ดักปลาซิวเนี้ย ดักก็ดักด้วยเหยื่อ นี่ครับเหยื่อตกปลาไผ่เขียวนมแมว แล้วก็ลำอ่อนครับ ไป มัน ลองมาดักดู นะครับ เดี๋ยวจะดักให้หมดก่อนครับดักไปทางนี้ครับ เนี่ย แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยครับ ย้อนแสงไม่ค่อยจะชัด นะครับ ดักมา3หลังแล้ว เดี๋ยวจะดักให้หมดเหลือประมาณ5หลัง ไปติดตามครับ ติดตามตอนกู้เลยตอน ประมาณตอนเที่ยงแหละครับมันบ่ายโมงจะเก็บกู้ สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ นี่ก็ได้เวลามายามแล้วครับมาเก็บกู้ กับดัก ปลาซิวครับ ที่ดักไว้ตอน7 โมง 7 8 9 10 11 12ประมาณ4 โมง 4 ชั่วโมงครับ ดักไว้ประมาณ4 ชั่วโมงมันจะ ได้ไหมครับ ตามครับ4 ชั่วโมงจะมานไหมเนาะ FC ทุกคน ให้มาลองดูบ่อนี้ ลมหนาวมาแล้ว โอ้มีปลาเข้าอ่อนนู่น โอ้มีปลานี่เข้าครับ ปลากระดีเข้าครับ ตายเลย มีกุ้งด้วยครับโอ้โหมีกุ้งด้วย ปลากระดีเข้าด้วยเนี่ยติดเลย รอดได้นี่นะ เข้าได้ออกได้ เก็บกู้ปะเนาะ เก็บกู้เลยครับ เดี๋ยวตอนเย็นไม่ได้มาดัก เพราะว่าเจ้าถิ่นเขา ก็ดัก ไม่อยากจะกวนเขาไป ตามครับได้แล้วมันแล้วครับไป ครับ อะไรเข้ามา มัน ดู เข้าหน่อยนึงครับเข้าเหมือนกันครับ มีแต่ลูกประกัดเต็มเลยนุ่นมีประกัดเข้าครับ ประกัดนา อีสานบ้านเฮาเขาเรียกว่าปลาอะไรปลามัด หลังนี้ครับ โอ้ปลาซิวอยู่ตรงไหนปลาซิวมันอยู่ตามทุ่งนาหมด เข้าหน่อยหนึ่งครับ หลังต่อไป หลังนี้ครับ ไม่มีอะไรจะเข้าเลยนะ ว่าจะลงข้าวคลุกกะปิก็ไม่ได้ลงครับ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม มีเหมือนกันครับ นี่ ไปหลังต่อไปครับ เข้ามาเนี่ย มัน คือ ปลาเข้าตาย มีกุ้งด้วย กุ้งดักกลางวันก็น่าจะดีเนาะ แต่ไม่มีเวลาดักกลัวหายไงครับ แค่มาลองดักดูครับว่ามันจะเข้าไหม เห็นอยู่ปลาซิวตามทุ่งนา มันขึ้นแต่ ตามทุ่งนามันอันนั้นครับ ปุ๋ย มีปุ๋ยตามทุ่งนาแล้ว น้ำ ไม่ค่อยสะอาดครับเพราะว่าใคร ตามทุ่งนาเขาหว่านปุ๋ย เลยไม่อยากจะดักในบ่ออย่างเงี้ย สะอาดดี บ่อนี้นะครับ หลังสุดท้ายตรงนี้ มันโน มัดไว้อย่างแน่นเลย กลัวปลาซิวมันลากไป ไหน ลุ้น จะได้อะไรหู มีแต่ลูกปลากัดครับ ลูกปลาอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นว่า เขาว่า ปลาหมัดปลาหมัดเขาว่า เนี่ยตัวลายๆเนี่ย จับให้เบิ้ง ปลากัดนา มีกุ้งด้วยครับ นี่ ปลากัดนา ยังอยู่ครับ กุ้งก็เข้าที่โล่ง ฝั่งนู้นไม่ค่อยจะเข้าครับ นี่ครับ ดักแค่ 4 ชั่วโมงก็พอได้อยู่ครับ เหยื่อก็ยังอยู่นะ แต่เหยื่อสูตรดักปลาซิวปลาขาวไง อาหารตกปลา เหยื่อตกปลา เอามาดักดู ให้ลองดูก็พอใช้ได้ครับเนี่ย ได้ เดี๋ยวจะเทใส่ถุงแยงให้ดูครับ ไป เทเสร็จแล้วครับเนี่ย เทเสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้แหละครับ เนี่ยตัวลายๆ กุ้งมีปลากัดนาเนี่ย ปลากระดี ปลากัดนาเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย มีกุ้งด้วยครับเนี่ย ปลาซิวไม่ได้เลยปลาซิว ว่าจะดักปลาซิวก็ไม่ได้ปลาซิว แค่มาลองดูครับ ลองดูเฉยๆ เนี่ย พอได้หมกอยู่ครับ หมกใบตอง พอได้ครับ กับดักแค่ 8 หลัง มีเสียงรถนี่นะครับ ลูกน้องเข้ามา นะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับ พอได้หมกอยู่ครับ หมกใส่ใบตอง หมกใบตองหอมๆ ครับ แซ่บๆ สวัสดีครับ